ประกอบเครื่องขัดเงาปูนเครื่องยนต์ POLO ตั้งเครื่องยึดน็อตให้แน่น ใส่มูเล่ แล้วก็สายพาน ขันยึดน็อตให้แน่น ก็ใส่ที่ครอบสายพาน ใส่ก้านจับ ตัวยึดใบขัดมัน จ้ำสายสวิตช์ดับฉุกเฉินก็สอดเข้าไป ตัดหน่อย หลังนะครับ อีกที่เดิม แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ต่อสายคันเร่ง สายคันออก ก่อนใช้งานเติมน้ำมันเครื่อง 4 จังหวะ เบอร์ 40 เติมน้ำมันเบนซิน 91 หรือ 95 ตรงนี้ไม่ต้องเติมอะไร ก็อัดจระบีให้อยู่แล้ว ก็เสร็จเรียบร้อย วิธีการประกอบเครื่องยนต์ POLO